ท่านผู้ชมเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมจึงไม่มีการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างบนทางหลวงทุกสายทางตลอดเส้นทาง วันนี้กรมทางหลวงมีคำตอบมาฝากค่ะ สำหรับการติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างบนทางหลวงนั้น กรมทางหลวงจะพิจารณาตามลักษณะทางกายภาพของทางหลวง สภาพการจราจร และข้อมูลข่าวสารที่ผู้ขับขี่ต้องการรับรู้ในการขับขี่ โดยมีรูปแบบการติดตั้ง2แบบคือ แบบที่ 1 การติดตั้งในลักษณะต่อเนื่อง เป็นการติดตั้งบนช่วงของถนน ในลักษณะต่อเนื่อง ยาวตามแนวถนน โดยคำนึงจากปริมาณจราจรเฉลี่ยเกินกว่า 25,000 คันต่อวัน จุดที่มีปริมาณคนเดินเท้าสูงในเวลากลางคืน จุดที่มีความสับสนของการจราจร และในบริเวณชุมชนที่มีสถิติอุบัติเหตุในเวลากลางคืนมากกว่า 2 เท่าของเวลากลางวัน ส่วนแบบที่ 2 คือการติดตั้งเฉพาะบริเวณ เป็นการติดตั้งเฉพาะพื้นที่บริเวณ เช่นทางแยกและสะพาน โดยคำนึงจากทางแยกที่มีการติดตั้งไฟสัญญาณจราจร ทางหลวงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในทันที ทางโค้งรัศมีแคบ หรือมีความลาดชันมาก สะพานที่โค้ง ทางแยกต่างระดับ และทางข้ามหรือทางม้าลายที่มีไฟสัญญาณจราจร หรือบริเวณที่มีจำนวนคนเดินข้ามทางสูง ทั้งนี้อุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยบางอย่าง อาจสามารถนำมาทดแทนไฟฟ้าแสงสว่างได้ เช่นหมุดสะท้อนแสง และไฟกระพริบ ซึ่งกรมทางหลวงจะพิจารณาตามความเหมาะสม และนี่คือสาระน่ารู้เกี่ยวกับการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างบนทางหลวงที่กรมทางหลวงนำมาฝากค่ะ
ทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้น